ต่อไปนะครับ มนุษย์ถูกกำหนดตั้งแต่อยู่ในครรภ์ นะครับ จากอนัสบินมาลิก ท่านนบีกล่าวว่าทุกมดลูก อัลลอฮ์ทรงแต่งตั้งมาลาอิกะฮ์ที่กล่าวว่าข้าแต่พระผู้อภิบาล หยดหนึ่งของอสุจิ โอพระผู้อภิบาลก้อนเลือด โอพระผู้อภิบาลก้อนเนื้อเล็กๆ หลังจากนั้นถ้าอัลลอฮ์ประสงค์จะให้การสร้างเกิดโดยสมบูรณ์ มาลาอิกะฮ์ก็จะถามว่า โอ้พระผู้อภิบาล จะเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ทุกข์หรือสุข ปัจจัยยังชีพของเขาจำนวนเท่าใด และอายุขัยของเขาเท่าใด ดังนั้นทั้งหมดได้ถูกบันทึกไว้แล้วในขณะที่เด็กยัง อยู่ในครรภ์ของแม่ ตรงนี้ก็เอามาอธิบายขยายความ สิ่งที่คัมภีร์กุรอานได้กล่าวเอาไว้ว่าพระองค์สร้าง มนุษย์นะครับจากอสุจิในมดลูกอันมั่นคงจากนั้นได้เจริญเป็น ก้อนเลือดเป็นก้อนเนื้อนะครับมีกระดูกมี เนื้อหุ้มกระดูกแล้วก็รูปร่างก็เปลี่ยนไป ในระยะเวลาเก้าเดือนคัมภีร์กุรอานกล่าวตรงนั้น นะครับเพื่อบอกถึงการสร้างของฟาลา แต่ว่าตรงเนี้ย มาขยาย นะครับว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยนะครับได้ถูกกำหนดตั้งแต่อยู่ในครรภ์ และนี่เป็นหะดีษหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ระบุว่านะครับ อัลลอฮ์กำหนด เรื่องนี้ตอนที่มนุษย์เนี่ยอยู่ในครรภ์ได้หนึ่งร้อยยี่สิบวันปฏิสนธิได้หนึ่งร้อยยี่สิบวัน ถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะครับว่าเป็นเพศชายเพศหญิง เราไม่ได้เป็นคนกำหนดเองพ่อแม่ก็ไม่ได้เป็นคนกำหนดเอง นะครับทุกสุขเราไม่ได้เป็นคนกำหนดเอง อัลลอฮ์เป็นคนกำหนดมาปัจจัยยังชีพ นะครับระยะเวลาอยู่บนโลกนี้อัลลอฮ์เป็นผู้ที่กำหนด นะครับสมัยก่อนอาจจะไม่มีคนเข้าใจในเรื่องนี้ นะครับแต่คนที่ความรู้ทางศาสนาเนี่ย ก่อนหน้าอิสลามเนี่ย มันมีคำว่าพรหมลิขิต พรหมแปลว่าผู้สร้าง นะครับซึ่งตรงกับภาษาว่าอัลคอลิก ซึ่งเป็นพระนามของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์เป็นผู้ที่ทรงสร้าง แต่ว่าในภาษาสันสกฤตเรียกอัลลอฮ์ว่าพรหม ลิขิต หมายถึงขีดเขียนเอาไว้ หรือกำหนดเอาไว้ตักดีร นะครับที่มาจากคำว่ากอดอกอดัต นะครับหมายถึงว่าอัลลอฮ์เมื่อกำหนดแล้วกอดอแล้วพระองค์ก็ให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่พระองค์ได้ ทรงกำหนด ความเชื่อเรื่องพระพรหมลิขิตไม่ได้ขัดต่อหลักการอิสลาม เพียงแต่ใช้ภาษาต่างกัน นะครับดังนั้น เอ่อเราเข้าใจว่าเรื่องนี้มันมีมาก่อนแล้ว นะครับคราวนี้เพื่อที่จะให้ รายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับก็บอกว่าเนี่ย อัลลอฮ์เป็นผู้สร้างมนุษย์แล้วก็กำหนด เพศกำหนดอายุไข ทุกอสุขถูกกำหนดเอาไว้ตั้งแต่มนุษย์อยู่ในครรภ์แล้ว นะครับทางกายภาพทุกวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีทางการแพทย์ มันเจริญจนถึงขนาดที่ว่ามีการค้นพบ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ ก็คือหน่วยพันธุกรรม นะครับที่ทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยอ่านได้ นะครับว่าใครมี ดี เอ็น เอ ยังไงนะครับ ดี เอ็น เอ นี้เป็นของใครลูกเต้าเหล่าใครก็บอกได้หมด แล้วยังอ่านได้อีกนะครับว่า ดี เอ็น เอ เนี่ย ของแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกัน นะครับแล้วของลิงกับของคนเนี่ย ดี เอ็น เอ ก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น การค้นพบ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ เนี่ย มันทำลายทฤษฎีของชาลส์ดาร์วินที่บอกว่ามนุษย์มีวิวัฒนาการมาจากลิง ดังนั้น ดี เอ็น เอ ของลิงกับมนุษย์ไม่เหมือนกันมนุษย์กับมนุษย์ ดี เอ็น เอ ก็ยังไม่เหมือนกันดังนั้นมนุษย์จะมีวิวัฒนาการมาจากลิงได้อย่างไร นะครับตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เราได้รู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอัลลอฮ์กำหนดมาหมด จักรวาลอัลลอฮ์สร้างแล้ว นะครับ พระองค์ก็กำหนดทุกสิ่งทุกอย่าง ในจักรวาลให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ อวัยวะในร่างกายของเรานะครับอัลลอฮ์สร้างมาอัลลอฮ์ก็กำหนดเอาไว้ว่า จะอยู่ในตำแหน่งใดแล้วก็ฟังก์ชันอย่างไร หมายถึงการทำหน้าที่อย่างไรกำหนดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ทางด้านกายภาพ ส่วนชะตากรรมชีวิตของเราเนี่ยนะครับเราเกิดมาเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยอัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดเอง เราไม่ได้เป็นผู้กำหนด นะครับคนจีนน่ะ อยากจะได้ลูกชาย นะครับพอได้ลูกสาวก็ ไม่สบายใจ อยากจะได้ลูกชายเป็นผู้สืบตระกูลรัฐบาลกำหนดให้มี ลูกชายหรือมีลูกได้คนคนเดียวทุกคนก็อยากจะได้ลูกสาวแต่ใครแล้วเป็นผู้กำหนด เห็นไหมครับอัลลอฮ์เป็นคนกำหนดมา แล้วเมื่อกำหนดมาแล้วนะครับ อัลลอฮ์ก็จะให้มีทุกข์มีสุข เป็นการทดสอบ ว่าจะเชื่อฟังพระองค์ไหม นะครับเพราะให้สติปัญญามาแล้วให้เสรีภาพในการเลือกมาแล้วจะเชื่อและเชื่อฟังพระองค์ไหม เพราะนั้นนะครับ มนุษย์จึงถูกทดสอบ ด้วยความ ทุกข์และก็สุข นะครับแต่อัลลอฮ์จะส่งเฉลย ข้อสอบมา ว่าเวลามีสุขแล้ว ควรจะใช้ ความสุขอย่างไรไม่ให้เกิดทุกข์ แล้วเวลามีทุกข์แล้วเนี่ยนะครับจะผ่าน การสอบด้วยความทุกข์เนี่ยอย่างไร ก็จะบอกเอาไว้ว่าเอะอะโวยวายไปมันก็ไม่ผ่านหรอก มันต้องนิ่ง อดทน ละหมาดขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกแล้วจะไม่ทดสอบใครนาน เพราะทุกข์กับสุขมันถูกกำหนดมาแล้วว่ามันต้องสลับสับเปลี่ยนเหมือนกลางวันกลางคืน นะครับ ก็อดทนหน่อย นะครับตรงนี้ก็บอกให้เราได้รู้นะครับแล้วก็อายุไขของเราถูกกำหนดมานะครับสั้นยาวไม่เท่ากัน เวลาของเราเนี่ยครับยี่สิบสี่ชั่วโมงในแต่ละวันนี้เท่ากันแต่ใครจะได้กี่วันเนี่ย เราไม่รู้ไง นะครับก็ ต้องเตรียมตัวเพราะว่าไม่รู้ว่า จะมีพรุ่งนี้หรือเปล่า นะครับถ้าหากว่าไม่มีพรุ่งนี้นะครับวันนี้ทำอะไรไว้บ้างก็ต้องเอ่อเตือนตัวเองเอาไว้ หะดีษแบบนี้นะครับยังมีอีกนะครับได้บอกไว้ว่าการงานของมนุษย์แต่ละคนเนี่ย อัลลอฮ์กำหนดมาไม่เหมือนกัน นะครับหมายความว่าอัลลอฮ์ให้ skill ให้ทักษะความสามารถของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน นะครับให้มาเป็นเหมือนกับฟันเฟืองที่มีทั้งส่วนเกินแล้วก็ส่วนเว้า และมีฟันเฟืองตัวใหญ่ฟันเฟืองตัวเล็ก เพื่อให้ฟันเฟืองที่ส่วนเกินไปลงส่วนเว้า แล้วก็ขับเคลื่อนกลไก เหมือนกับเครื่องยนต์อะนะครับฟันเฟืองมันก็มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ ไม่เหมือนกันแต่รถจะเลื่อนไปได้ก็แต่เมื่อ ฟันเฟืองเนี่ยมันทำงานร่วมกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อรู้ตรงนี้แล้วเนี่ย นะครับใครที่มีลูกก็ต้องหา skill ของลูกให้เจอ เพื่อที่จะได้ไปต่อนั้นอย่างสวยงาม อันนั้นคือผลที่ว่าทำไมในมหาวิทยาลัยเนี่ย นอกจากสอนวิชาการแล้วนะ เขายังมีชมรมฟุตบอลชมรมรักบี้ ชมรมนาฏศิลป์ชมรมวาดภาพสารพัดชมรมเพื่ออะไรครับเพื่อให้คนเนี่ยที่ชอบทางใดไปทางนั้น จะได้พัฒนา skill ของตัวเองนะครับอันนี้เป็น ความลับที่ซ่อนอยู่ในหะดีษเหล่านี้นะครับ